ขณะนี้วัฒนธรรมของเราก็ถูกการเปลี่ยนแปลงจากอเมริกันเยอะหรือเปล่าครับ
แน่นอนครับมันเกิดทฤษฎีขึ้นมาว่าความขัดแย้งในทางวัฒนธรรมจะกลายเป็นปัญหาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ขัดแย้งระหว่างวัฒนธรรมอิสลามวัฒนธรรมตะวันออกกับวัฒนธรรมตะวันตก
แต่เราไม่เห็นมีความขัดแย้งเลยครับเราอยากจะตั้งชื่อลูกเป็นภาษา อังกฤษ
เรารับเข้ามาเยอะครับอาจารย์ครับ
ถ้าดาราก็ต้องมีภาษาฝรั่งทั้งนั้นเลยชื่อนะครับถึงจะโด่งดังแล้วจะต้องแต่งตัวจะต้องเต้นจะต้องทุกอย่างเหมือนฝรั่งหมดแสดงว่าเราไม่มีความขัดแย้งแน่วัฒนธรรมเพราะเราเปลี่ยนวัฒนธรรมเราตามอเมริกันได้อย่างดีมากเลย
อันนั้นก็เป็นข้อดีผมถือว่าเป็นข้อดีเป็นจุดแข็งของเราที่เราสามารถผนึกนะครับ แล้วก็ รอมชอมปรองดองกับสิ่งแปลกใหม่แต่ขอให้เป็นสิ่งที่ดี นะครับ
แล้วเราเอาของดีมาหรือเปล่าครับที่เอามาทั้งหลายเนี่ย
บางครั้งก็เอาของดีบางครั้งก็ของไม่ค่อยดีนะครับทีนี้เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเรากลับไปประเด็นแรกสุดเลยก็คือว่าเราจำเป็นต้องรู้มากขึ้น
<laughs> ครับ
ในเรื่องการต่างประเทศว่าอะไรดีไม่ดีบางเรื่องอาจารย์ครับเขาทดลองมานานแล้วเขารู้ว่ามันไม่ดีเขาส่งกลับมาให้เราหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ
ครับ
นะครับ
ครับ
เราต้องรู้ว่าเราจะต้องเลือกอะไรนะครับเรื่องของครอบครัววัฒนธรรมเอื้ออำนวยอลุ่มอล่วยความเป็นไทยๆการรักใคร่ปรองดองกันเป็นเรื่องที่ดีมากอาจารย์ครับแล้วถ้าขยายไปได้เนี่ยมันจะป้องกันการขัดแย้งระหว่างประเทศ
ท่านรองเลขาประกิจวันก่อนมีคนบอกกับผมว่าการถูกกลืนวัฒนธรรม การถูกอิทธิพลทางวัฒนธรรมเนี่ยน่ากลัวกว่าอะไรทั้งสิ้นเพราะว่าถ้าหากว่าเขาทำให้คนของเราคิดได้เหมือนเขาเมื่อไหร่เนี่ย มันง่ายแล้วในการที่จะมีอิทธิพลอย่างอื่นเพราะเมื่อไหร่ก็ตามเราคิดเหมือนเขาเราเห็นอะไรดีเหมือนเขาเราเห็นว่าอะไรสวยเหมือนเขาเนี่ย มันง่ายแล้วเรื่องอื่นมันเรื่องเล็กแล้ว อันนี้เป็นห่วงไหมครับ
คือในเรื่องของ การรับนะครับผมอยากจะเรียนอย่างนี้นะครับว่าในเรื่องของการที่เราจะรับวัฒนธรรมต่างๆของประเทศต่างๆนะครับมันต้องรับนะครับมันหนีไม่ได้เพราะฉะนั้นของเราเองเนี่ยการรับโดยที่นะครับไม่ได้ดูในแง่ของวัฒนธรรมพื้นฐานของเราที่จริงเนี่ยวัฒนธรรมพื้นฐานของเราที่มันก็แข็งพอสมควรนะครับแต่ว่าถ้าปล่อยให้รับตรงนั้นไปเรื่อยๆนะครับมันอาจจะมีปัญหาโดยเฉพาะยิ่งก็คือเรื่องของสถาบันทางครอบครัวอะไรต่างๆวิถีนะครับของไทยวิถีของไทยเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่มีความสำคัญที่จริงเราเนี่ยพูดกันมานานในการกลัวเรากลัว Americanization นะครับความการเป็นอเมริกันนะครับเรากลัวมากกว่าที่จะเรียกว่า วัฒนธรรมยุโรปอะไรต่างๆแต่เรากลัว Americanization ในขณะที่ประเทศเพื่อนบ้านโดยเฉพาะยิ่งลาว
เรากลัวจริงเหรอเขาแกรมมี่มันทำให้เป็น Americanization หมดแล้ว
ส่วนหนึ่งคือเรารับนะครับ ส่วนหนึ่งเรารับตรงนั้นเรารับง่ายด้วยแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเวลาเราคิดเนี่ยเราก็กลัวผู้รู้ต่างๆเนี่ยนะครับในเวทีหลายเวทีนะครับที่อาจารย์เจิมศักดิ์เองเนี่ยก็มีการพูดกันในเรื่องตรงนี้การรับตรงนี้รับอย่างไรรับมากเกินไปโดยที่ไม่ดูวิถีของเรานี่ก็จะก่อให้เกิดปัญหานะครับที่ผมย้อนกลับไปก็คือว่า ในไปดูประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยอย่างประเทศลาวเนี่ยเป็นต้น ลาวเนี่ยที่จริงเขาไม่ได้กลัว Americanization ขณะนี้เขากลัว Thainization ความชั่วร้ายความสิ่งที่ไม่ดีจากประเทศไทย นะครับตรงนี้เขาคือการครอบงำทางวัฒนธรรม
ครับ อืม
นะจากประเทศที่ดูแล้วที่จะเป็นประเทศที่ใหญ่กว่ามีอิทธิพลมี ความเข้มแข็งทางวัฒนธรรม
ครับ
ซึ่งของเราเองเรากลัว Americanization ประเทศรอบบ้านเลยเขากลัว Thainization นะครับตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็คือรับนะรับได้นะครับแต่ว่ามันจะต้องทำอย่างไรที่จะทำให้เห็นว่าภูมิปัญญาของเราถ้าไปดูถึงเศรษฐกิจฟองสบู่ใช่ไหมก็คือการรับในเรื่องของความเจริญในแง่ของวัตถุเข้ามาจนเกิดปัญหานะครับแต่แล้วก็ที่จริงในหลวงเนี่ยท่านให้มานานแล้วในเรื่องของวิถีของเราเองใช่ไหมเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงอะไรต่างๆนะคือต้องกลับย้อนกลับเข้ามา
ครับ ครับ ครับ
ในเรื่องของมิติหรือสิ่งที่เรามีอยู่
เราต้องมองดูเพื่อนบ้านของเรา
อืม
เพื่อนบ้านของเรานี่เป็นทั้งตัวโอกาสและเป็นทั้งตัวปัญหา
อืม
นะครับความมีเพื่อนบ้านเนี่ยนะฮะนโยบายในการที่เราจะเดินไปกับเพื่อนบ้านเนี่ยเราจะทำยังไง นะครับโอกาสของการที่เรามีโอกาสกับเพื่อนบ้านเนี่ยก็คือว่าการแลกเปลี่ยนทรัพยากรเรื่องของมนุษย์สัมพันธ์กัน culture แลกเปลี่ยนกันอะไรต่างๆมันใกล้เคียง